ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน นั่งตุ๊กตุ๊กเที่ยวเชียงใหม่ รอบเมืองเชียงใหม่ วันนี้โปรแกรมพิเศษนั่งเที่ยวเชียงใหม่กัน ตุ๊กตุ๊กเชียงใหม่ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ สนุกสนานเฮฮา สามล้อพิโลกแล้วมาต่อด้วยตุ๊กตุ๊กที่เชียงใหม่ ถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนอะไรนะ ถนนอะไรนะ พระหฤทัยก็เราก็วิ่งกำลังจะวิ่งผ่านถนนพระหฤทัยดูแถวยาวเลยนะ เชียงใหม่ช่วงเดือนพฤษภาคมช่วง low season นักท่องเที่ยวอาจจะดูน้อยหน่อย ช่วงนี้นักเที่ยวเยอะไหมครับพี่ เยอะยังเยอะอยู่นะ เราเข้าใจว่าน้อยแต่ว่า คนพื้นที่ก็บอกว่านักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่ <laughs> นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่ครับผม นอกจาก สองแถวแดงที่เชียงใหม่แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งที่ต้องนั่งรถรอบเมืองด้วยตุ๊กๆก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจเด้อทุกคน เนี่ยกำลังจะถึงคูเมืองแล้วกำลังคูเมือง อันนี้ข้างหน้าเราถนนอะไรนะครับผม เราจะไป วัดโลกโมรี อันนี้ถนนอะไรแล้วนะพี่เนี่ย เราสู่ถนนอะไรเราจะไปตลาดเมืองใหม่ตลาดวโรรส ถนนอะไรแล้วเนี่ยเราข้ามมาทางอะไรนะ อ๋อยังไม่ถึงวัดโลกโมลีนะเรายังอยู่ในพื้นที่ นอกคูเมืองอยู่ โอ้ ตลาดเมืองใหม่ตลาดผลไม้ มันเป็นตลาดขายผลไม้ตลาดผล ทั้งผักทั้งผลไม้ขายส่ง ของ จังหวัดเชียงใหม่ตัวเมืองเชียงใหม่หลังจากนั้นดูตลาดนี้เสร็จแล้วก็จะไปที่ตลาดวโรรส อันนี้ตลาดเมืองใหม่อย่า par ici s'il vous plaît par ici มาเที่ยวพาลูกทัวร์มาเที่ยวตลาดเมืองใหม่ ตลาดเมืองใหม่ของเชียงใหม่โอ้โหมะม่วง <laughs> ปีนี้มะม่วงเยอะจริงๆ
C'est de la mangue.
Il y en a partout les mangues cette année, il y en a beaucoup, il y en a beaucoup.
Ouais, bah Il y en a plein, on en voit plein sur les arbres.
Beaucoup. <laughs>
Ouais.
โอ้ไส้อั่วเห็นไส้อั่วไหมเนี่ยไม่ใช่ไส้อั่วใช่ไหมไม่ใช่ไส้กรอกเนาะเออไส้กรอกไส้กรอกเหนือ ไส้กรอกเหนือแต่ว่าไส้เขาเรียกไส้อั่ว Ah oui. Ok. C'est quoi? C'est mon argent.
Il y a une voiture.
Oui, c'est mon argent. มะม่วงเยอะจริงๆดูตรงไหนก็มีแต่มะม่วงฤดูมะม่วงแล้วก็ปีนี้มะม่วงก็ออกเยอะจริงๆ
La canne à sucre.
Attention เหรอ โอ้เบิ่งดูทุกคนอันนี้ก็คือ จุดที่ขายผักขาย ผักขายเครื่องเทศขายพริก อันนี้เดี๋ยวจะมีคนมาถามแน่เลย อันนี้ก็คืออะไรกระชาย ข่าอันนี้ ตะไคร้
Ah mais c'est trop fort ça.
โห หน่อไม้หน้าฝน ป๊าด โอ้โหจังหวะตีโค้งเมื่อกี้มันมากเลย นี่แหละครับผมการท่องเที่ยวการที่เชียงใหม่ด้วยตุกๆก็อาจจะเป็นสนุกอีกแนวหนึ่งซึ่งต่างจากกับ นั่งสองแถวแดงเที่ยวเมื่อเช้าก็ ไปดอยสุเทพด้วยสองแถวแดงแต่มันจะแตกต่างจากกรุงเทพก็คือเชียงใหม่เนี่ยนั่งตุกๆเที่ยวมันจะน่าเที่ยวเพราะว่า ต่างจากกรุงเทพ ควันเยอะ รถติดแต่เชียงใหม่รถไม่ติด มันก็เลยการเที่ยวเชียงใหม่ด้วยตุ๊กๆมันก็เลยดูสนุกก็ดูบ้านดูช่องเขานะ ดูบ้านดูช่องเขา ใครมามีโอกาสบอกเที่ยวเชียงใหม่นะเที่ยวเชียงใหม่อยากนั่งตุ๊กๆเที่ยวเชียงใหม่ก็คือเราไปดูวัด มีวัดโลกโมลี ตลาดเมืองใหม่แล้วก็ตลาดวโรรส นี่คือจุด ที่จะสามารถนั่งตุ๊กๆเที่ยวนะถ้านั่งเฉยๆเนี่ยมันก็ดูธรรมดาธรรมดาแต่อาจจะราคาอาจจะสูงขึ้นนิดนึงแต่ เขาก็จอดหลายที่ให้เราดูหลายที่เนาะ ตรงนี้ถนนอะไรนะที่เราจะไป ตลาดวโรรส ถนนอะไรนะถนนเนี้ย ฮะ
ถนนช้างม้อยครับ
ถนนช้างม้อยครับทุกคนถนนช้างม้อย โอ้ฟังเสียงรถตุ๊กๆก็สุดมันเลย จะมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าตลาดวโรรส เป็นอีกตลาดหนึ่งที่คนมาเที่ยวกันเยอะคนไทยมาเที่ยวกันเยอะแล้วก็มาซื้อของกิน นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับผมตอนเย็นก็จะมี เนี่ยจะมีขายของกิน กิจกรรมเที่ยวเชียงใหม่ด้วยตุ๊กตุ๊ก มาเที่ยวตุ๊กตุ๊กนั่งตุ๊กตุ๊กเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเมื่อกี้ไปเที่ยวตลาดเมืองใหม่ตรงนี้มาตลาดวโรรสตอนเย็นกลางวันก็จะเป็นประมาณนั้นนะทางโน้นอ่ะแต่ถ้าเป็นตอนเย็นก็จะ นี่แหละแบบนี้แหละตรงตลาดวโรรสของกิน โหทุเรียนเยอะแยะเลย ไปต่อละ <laughs> ไปต่อไปวัดโลกโมรีต่อนะ จบเดินเล่นตลาดวโรรสแล้วก็ไปต่อครับผมวิ่ง ตุกตุกนั่งทัวร์เชียงใหม่ แต่ว่าจุดต่อไปก็จะเป็นวัดโลกโมลีอีกเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยสวยในเชียงใหม่ อันนี้เชื่อมกับถนนท่าแพแล้วเนาะ ถนนท่าแพละ อันนี้อีกอันหนึ่งคือถนนท่าแพตรงนี้ก็อีกถนนเส้นหนึ่งที่สวยสวยถนนเส้นหลัก ใครมาเชียงใหม่ต้องวิ่งเข้าเส้นนี้ สีสันยามค่ำคืนหัวค่ำที่เชียงใหม่ถนนท่าแพ สนุกสนุก ท่องเชียงใหม่ด้วยรถตุ๊กๆทุกคน แต่ถ้าจะให้เที่ยวเชียงใหม่สนุกสนุกเราต้องรู้ที่นะในการเที่ยวเชียงใหม่ด้วยตุ๊กๆประตูท่าแพตรงนี้แหละครับประตูท่าแพอันโด่งดังของเชียงใหม่ โยกไปโยกมาโอ้โหนั่งตุ๊กๆโยกไปโยกมา <laughs> ทีมงานสามล้อตุ๊กๆที่เชียงใหม่ โอ้โยกไปโยกมาสนุกสนาน คืออาจจะเป็นเพราะถนนไม่เรียบเนาะก็เลยทำให้ค่อนข้างจะโยกไปโยกมา แต่ว่าเราไม่ได้ไปดูตรงนั้นนะเราดูบรรยากาศรอบเมืองเชียงใหม่สวยๆทุกคน โดยเฉพาะยามค่ำคืนแสงสีออกมานี่มันก็ทำให้เชียงใหม่นี้เพิ่มเสน่ห์มูลค่าเพิ่มขึ้นมา อีกหลายขีดเลยดู ถ้าใครอยากเที่ยวเชียงใหม่ด้วยการนั่งตุ๊กๆเที่ยวนะ จุดเริ่มต้นก็คือจากโรงแรมเราเนาะแล้วก็ไปที่ ตลาดเมืองใหม่ แล้วก็เดินตลาดเมืองใหม่ ตุ๊กๆเขาจะรอแล้วก็มาเดินตลาดวโรรสเชื่อมต่อ กับจุดที่เรียกว่าตลาดดอกไม้ จากนั้นก็นั่ง ตุ๊กๆต่อเพื่อจะมาเที่ยววัดโลกโมลี สวยงามครับทัวร์แบบนี้ แต่ราคาแน่นอนราคาอาจจะสูงเพราะว่าเราเป็นการทัวร์เนาะเป็นการเที่ยวไม่ใช่ว่า นั่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง โอ้โหนี่คูเมืองฝั่งตะวัน นี่ก่อนคูเมืองทิศนี้ทิศเหนือใช่ไหม ใช่ไหม พี่คนขับ คูเมืองฝั่งนี้ฝั่งทิศเหนือเลยป่ะ
ใช่ครับ
ฝั่งตะวันออกเหรอ
ทิศเหนือครับ
อันนี้ฝั่งไหนนะ
ครับทิศเหนือถนนสีภู
ฝั่งทิศเหนือใช่ไหม
ครับทิศเหนือครับ
โอเคเข้าใจถูกแล้วตรงนี้คูเมืองฝั่งทิศเหนือ จุดเล่นน้ำสงกรานต์ <laughs> จุดตรงนี้แถบนี้แหละจุดเล่นน้ำสงกรานต์อย่างหนักๆเลยช่วงสงกรานต์เล่นกันมันเลยตรงนี้ ถึงแล้วครับในทางเข้าวัดโลกโมรีเป็นอีกวัดหนึ่งที่แบบ วัดเก่าวัดแก่สวยงามนะวัดนี้ใครมีประวัตินี่ถ้าใครสนใจเรื่องประวัติศาสตร์วัดนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ ต่างชาติเขามาเที่ยวกันเยอะฝรั่งเขามาเที่ยวกันเยอะ คนไทยก็ไม่น้อยหน้านะมาเที่ยวเนี้ย รอตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค เรียบร้อยเลยครับสำหรับทัวร์ค่ำคืนนี้ในการทัวร์ เชียงใหม่กับรถ ตุ๊กตุ๊กสามล้อเครื่องโอเคขอบคุณมากนะครับผมทุกๆกำลังใจออกจากวัดโลกโมลีเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ต้องขออภัยที่เมื่อกี้ ไม่ได้เดินรอบวัดด้วยความที่ว่าเราต้องไปต่อ <laughs> ขอบคุณมากนะครับผม